Map Skibidi Tower Defense นะอัปเดตมาใหม่ทุกคนอัปเดต Prism Cave เข้ามา เป็น Prism Cave กล่องใหม่ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่พี่สังเกตที่พี่เข้ามาดูในอัปเดตนี้ก็คือมันเป็นตัวเดิม <laughs> มีวิว firework เข้ามาก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นของครั้งที่แล้วใช่ไหมที่มันเป็นไอ อะไรวะ premium pass อ่ะ ใช้สกุลเงินใหม่ทุกคนเป็นสกุลเงินพีไออะไรวะ Prism สกุลเงินใหม่แต่ว่าเราจะไม่สามารถเล่นในส่วนของไอที่มันเป็นโหมดอะไรพวกนี้ได้แล้วแต่ว่า จะเป็นในส่วนของโหมด challenge ทุกคนเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ2โหมดทุกคนเป็นToilet Tower แล้วก็เป็น Toilet Temple ในส่วนของวิธีการเล่นโหมดอีเวนต์นี้พี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาไว้เล่นยังไงคือมันมี50 wave ใช่ไหม แล้วก็เล่นในส่วนของchallenge 100หรอ ไม่แน่ใจแฮะงั้นพี่เล่นในโหมดToilet Tower แล้วกัน อ่ะลองเล่นดูทุกคนเฮ้ยยังไม่ได้เตรียมตัวเลย พี่เอาเจ้าไททันไป1ตัวแล้วกันแล้วก็เอาเจ้าไอเดี๋ยวนะ โซน่า1ตัวเอาไอ commander ออก1ตัวตัวปั๊มสตัง1แล้วก็ไฟฉาย1ไฟฉายอยู่ไหนครับไฟฉายอ่ะไฟฉาย1ตัวเอาอะไรไปอีกดีตัวละครในเจ้าไททันบีบีบ็อกนี่ก็น่าสนใจนะคือตัวละคร damage แรงอยู่ทุกคนงานพี่เอาไปกันต้นเกมแล้วกัน ไปทุกคนลองเล่นในโหมด challenge ดู สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UGPhone เพราะว่าแอปนี้นะจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยและสามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้แถมถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์พี่นะทุกคนจะได้เพชร488 เม็ดสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าชั่วโมงฟรีก็ได้นะทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี4ชั่วโมงทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มันเล่นเหมือนเดิมไหมอ่ะวางมาต้นเกม ปรับเป็นคูณ2แล้วก็ auto skip ยาวเลย น่าจะไม่มีวิธีการ AFK แน่เลยอ่ะ โหมด challenge ตัวปั๊มตัง1ตัว ฮะคือเราห้ามวางตัวปั๊มตังใช่ไหมพี่ลืมอ่านเลย ว่ะ ชิปหายแล้ว <laughs> ห้ามวางตัวปั๊มตังครับพี่น้องอัปเกรดมา110 500อันนี้250อัปเกรดมาวางเจ้าโซน่าเพิ่มอ่ะวางมา โอ้โหลืมอ่านทุกคนถ้าสมมติพี่อ่านนี่พี่ไอเนี่ยพี่จะไม่เอามาเลยพี่เอาตัวอื่นมาเป็นไอ้นักเก็ตมาก็ดีนะ อัปเกรดมา250 wave 7 wave 7 wave 7วางมาจะไปบล็อก เอามาแกนต้นเกมหน่อยแล้วกันอะ ระเบิดทัวร์เลยบึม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 โอ้ชอบอ่ะตัวละครดีมากเลยแต่ว่ามันแหลกไปหน่อยนะถั่วเยอะมากอะอัปเกรดเท่าไหร่มา1,000เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม cooldown มันนานจัง เดี๋ยวนะครั้งก่อนคือ cooldown มันแค่1นาทีใช่ไหม ทำไมมันนานจังครั้งนี้ เกือบ2นาทีนะ โอเค10 wave ได้10 point ได้10 prism เหรอก็จะถูกป่ะอัปเกรดมา1,200อันนี้800อัปเกรดมา ตันได้ป่ะ โอเคตันแล้วตรงนี้อัพเกรดมา1,500ไหวไหมครับพี่ไหวไหมไหวไหม พี่วางไอ้เจ้า baby block เพิ่มแล้วกัน อัพเกรดมา 1,000 ได้วางตัวปั๊มตังไม่ได้ไม่งั้นนี่ก็น่าจะ easy อะทุกคนเงินมันขึ้นช้าประเด็นไม่ได้อะไรหรอกอัพเกรดมา 1,500 wave 20ได้อีก10 point อัพเกรดมา2,500อันนี้หลุดไปเป็นไรไหมเนี่ยอัพเกรดมา1,200โอเค easy ทุกคนเคลียร์ได้ wave 22แสดงว่าทุกๆ10 wave คือเขาจะให้10 point ใช่ไหม ประมาณนี้ป่ะเอ้ย10 point หรือ10 prism วะพี่อ่านไม่ทันอ่ะเดี๋ยวรอดู wave 30แล้วกันอันนี้อัปเกรดมาอ่ะ2,500ตรงนี้คือ1ตัวใช่ไหมพี่ว่าพี่วางไอ้ไฟฉายนี่1ตัวแล้วกัน วางนี้มาอัปเกรดมา slow หน่อยแล้วกันค่าต่อไป 5,000 อ่ะอัปเกรดมา เดี๋ยวหลังเกมพี่ค่อยวางเจ้าไททันแล้วกันใช้เงินเยอะมากเลยวางเจ้า baby block ให้มันตันก่อนแล้วกันนะค่าต่อไป10,000 <sighs> เงินพุ่งไป10,000แล้วอ่ะ skip wave โอ้โห skip wave คือเงินไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่มีตัวตังอ่ะอัปเกรดมา5,000 wave 30มันต้องรอจบ wave 30ใช่ไหมเป็น wave 31อะดิ รอ easy ทุกคนอ๋อได้10 prism ต่อ10 wave ใช่ไหมโอเคโอ้ยหลังๆเริ่ม lag แล้วเว้ยเฮ้ย อัปเกรดมา10,000 lag เนาะ พี่ว่าพี่ใช้ skill เลยแล้วกันรู้สึก lag มากเลยตอนนี้โอเค wave 38แล้วโอ้โหทำไมรู้สึกว่ามัน lag จังเลยวะ ไอ้ baby block นี่มันทำพิษจริงๆเลยอะวางมาเจ้าไททันอัปเกรดมา7,500โอเคค่าต่อไป15,000รอเงินก่อนแล้วกัน อัปเกรดมา พี่เลือก skip wave ก่อนแล้วกัน แอนิเมชันของไอ้เจ้า baby block คือ lag มากเลยอะโอเคเคลียร์ชุดนี้ฮะอัปเกรดมา10,000 skip wave โอเคทุกคนตันแล้ว2ตัว baby block เรือนี้เคลียร์ไปน่าจะได้อยู่มั้งน่าจะ easy ทุกคน พี่อัปเกรดมาอ่ะ2,000อัปเกรดมา มีตัว AV ไว้ก็ดีเหมือนกันอ่ะ skip wave เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ เอสโตเหรอ โอ้ใช่เอสโตเฮ้ยทำไมโมเดลสวยจังเลยแบบนี้ ปล่อยลูกน้องได้ด้วยเหรอ <laughs> นี่มันเหมือน engineer ดีๆเลยนะตัวเนี้ย ฮะไหวไหมครับเนี่ยจังหวะนี้ฮะ จะไหวหรือเปล่า เอาเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ได้ โอ้โหเริ่มเยอะเริ่มเยอะไปนะทุกคนเริ่มเยอะ skill อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว แสดงว่ามีตัวไอ้นั่นดิ มีตัวไอ้นั่นเหรอระเบิดอะ ตัวไหนวะ <laughs> เฮ้ยมันระเบิด unit อะโอ้โหแพ้ไปเฮ้ยตานี้ ไม่ใช่เล่นๆทุกคนโหมด challenge เอาเรื่องจัด อ่าฮะพี่ซื้อมาแค่40อันเองอะกลับหน้าล็อบบี้ดีกว่า อ๋อโอเคพี่เข้าใจแล้วคือกล่องเกมครั้งที่แล้วนี่คือมันจะ 0.01% ใช่ไหมที่จะมีโอกาสออกเจ้า Dragon Titan ไอดิวแมนอะใช่ไหมแต่เขาปรับใหม่ทุกคนเป็น 1% ถ้าสมมติเราเล่นในโหมด challenge แล้วก็เก็บสกุลเงินพิซซึมมา เพื่อเปิด แต่มันก็ มันก็ยังแพงอยู่ดีนะเอาตรงๆมันเก็บยากมากเลยอันนี้คือห้ามใช้ ตัวปั๊มตังใช่ไหมส่วนนี้ก็น่าจะเป็นแบบเดิมใช้ตัวปั๊มตังได้50 wave คือใช้50 wave คือได้50พิซซึม แล้วอันนี้คืออะไรอะงง หมายถึงว่าชนะบอสหรือเปล่าใช่ไหม อาจจะใช่เพื่อได้1เพื่อได้100ประมาณนี้ป่ะ อ่ะโอ้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้แล้ว
We go higher to the sky, reaching up, but I can't fly. You said you'd follow me anywhere, but I can't see you. You don't even care. I wanted more than you could give me, give me. You were afraid to see what I see. I see. Thought this was love. I know that it ain't enough. I pray to the stars above. Won't you just hear me?